หาเรื่องสร้างประเด็นทำลายความเชื่อความศรัทธา
ก็ให้ความจริงก็ให้คือธรรมะแล้วเราจะมามูงมงายกันอยู่ทำไม
การปฏิบัติธรรมมันเพื่อการตัดโลกทิ้งบ้านทิ้งรถทิ้งอยากได้อยากมีอยากเป็นรักโลภโกรธหลงและคนส่วนใหญ่มันทำได้ไหมมันยังมีหนี้สินมันยังหวังรวยมันยังอยากมีสมบัติในเมื่อคนที่เกิดปาฏิหาริย์แล้วผมจะมาทำลายความเชื่อถือศรัทธาในเรื่องเทพเทวาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อ
คนมัวจะไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมด
ไม่ใช่แต่เราก็ต้องทำงานมูเป็นเครื่องประกอบความสุขแต่วัน
ทำมาหา
ทำแล้วมีความสุข
นี้มาบูลลี่กันมาบอกว่าไม่ถูกยังไม่ตื่นนู่นนี่นั่นแล้วก็ทำลายกันใครไปก็โง่อะไรเห็นไหมมันทำลายกัน
คนเราอะอาจารย์จะมูก็กากากลัวเพราะว่ามันมีสองฝ่ายถูกต้องไหม
ถูก
วันนี้ฝ่ายหนึ่งเขาก็บอกเอ้ยเราต้องตื่นทำนะ
เออ
เราต้องตื่นรู้นะถ้าสมมติทุกคนมูกันหมดทุกคนบวงสรวงกันหมด ประเทศไทยจะไม่มีคนจนแล้ว
อืม
เพราะไงประเทศไทยเป็นประเทศที่บวงสรวงเยอะที่สุดแล้วถูกต้องไหมหรือถ้าสมมติเรามูกันหมดไหว้พญานาคไปไหว้พญานาคทำไมพญานาคเป็นอะไรพญานาคเป็นงูไม่ใช่เหรอไปไหว้กันทำไมเราเป็นมนุษย์สัตว์ประเสริฐกว่าเราจะไปไหว้พญานาคทำไมอันนี้มันเกิดคำถามขึ้นเยอะแยะมากมายเลย
ก็เนี่ยมาหาเรื่องมาหาเรื่องสร้างประเด็นทำลายความเชื่อความศรัทธาอันเป็นความหวัง
สวัสดีกันก่อน เด็กรุ่นใหม่เอาเด็กรุ่นใหม่แล้วกันนะจะไหว้ไปทำไมพญานาคพญานาคเป็นงูหรือแม้กระทั่งเขาบอกว่าเอ้ยวันนี้คนตื่นธรรมเขาพูดให้ความรู้แล้วก็จะต้องไปเอาความรู้จากคนตื่นธรรมสิเขาให้ความรู้ก็ให้ความจริงก็ให้ธรรมะแล้วเราจะมามูงมงายกันอยู่ทำไม
อืม
ก็ผมก็เป็นคนปฏิบัติธรรมมดดำก็รู้
อืม
แล้ววัยก็ห้าสิบสี่แล้ว
ค่ะ
แต่การปฏิบัติธรรมมันเพื่อการตัดโลก
อืม
ทิ้งบ้านทิ้งรถทิ้งอยากได้อยากมีอยากเป็นรักโลภโกรธหลงและคนส่วนใหญ่มันทำได้ไหม
อืม
อืม
มันยังมีหนี้สินมันยังหวังรวยมันยังอยากมีสมบัติ
ครับ
และไอ้การมูเนี่ยมันแปลว่าหาเทวดาเป็นมิตรในในชีวิตผมอยากรู้หน่อยมดดำเคยมีปาฏิหาริย์ในชีวิตไหม
โอ้มันเยอะ
มดดำคิดว่าผมมีปาฏิหาริย์ในชีวิตไหมถ้ารู้จักกันนะ
มี ฮะ
คนเราอยู่ๆเนี่ย พี่วสันต์บอกเอาเบนซ์เอารถเบนซ์ไปขับก่อน อยู่ๆมีคนบอกว่าเอาเงินสามล้านไปลงทุนก่อน
อืม
อืม
อยู่ๆมีคนบอกว่าเอาเงินสิบล้านไปใช้ก่อน
อืม
อืม
ก็มีปาฏิหาริย์ไหมเล่า
อืม
จริง
ก็ในเมื่อคนที่เกิดปาฏิหาริย์แล้วผมจะมาทำลายความเชื่อถือศรัทธาในเรื่องเทพเทวาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อ
อืม
อ่า
แต่ขณะเดียวกันวันนี้เขาก็บอกว่าถ้าสมมติทุกคนมัวแต่ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมด
ไม่ใช่แต่เราก็ต้องทำงาน
ทำมาหากินด้วย
ต้องทำมาหากินประกอบกับมูเป็นเครื่องประกอบความสุขในสิ่งที่ได้ทำแล้วไม่เดียวดาย
ค่ะ
เราไม่ใช่มีแค่เพื่อนคือมนุษย์นะเรายังมีเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แน่นอนทุกคนเป็นไปตามกฎแห่งกรรมแต่มีพวกไว้ไม่ดีเหรอ
เป็นกำลังใจนะอาจารย์นะเป็น
อืมใช่
บางทีไม่ใช่กำลังใจถามจริง
กำลังใจสร้างกำลังใจให้เรา
น็อตมีพวกอยู่จังหวัดนั้นจังหวัดนี้เป็นมนุษย์ไปไหนนัดมาพบเจอกินข้าวเทวดาก็เหมือนกัน
ครับ อ่า
เราไปที่ไหนแล้วก็ไปไหว้แล้วไประลึกถึงท่านพอท่านเห็นเรามาจะเจอเรื่องร้ายท่านก็ช่วย
ก็เมตตาเรา
ถูกนั่นแหละ
อืม
ก็ทำให้เราดีขึ้นใช่ไหมคะ
แล้ว
แต่
ถูก
อาจารย์
บางคนบอกโอ้โหกูจะมูยังไงวันนี้หุ้นก็ติดลบนะตั้งพันกว่าจุดนึกออกไหมล่ะ
อ่ะอย่าไปหวังกับท่านฝ่ายเดียวสิ
อ่ะ
อย่าไปหวังกับเรื่องว่ามูแล้วแล้วไปจ้องให้ท่านอย่างเดียวเราก็ต้องหวังที่เราด้วย
อ่ะ ว่าเราจะต้องทำมาหากินด้วย
ถูกต้อง
ต้องขยันด้วย
ต้องมีสติมีความรู้ด้วยแหละ
ต้อง
อืม
ไม่ขยันนะขยันได้นะแต่ขยันนี่ถูกที่ถูกจุดด้วยนึกออกป่ะ
มูมันแค่เปิดโอกาสในชีวิตให้เรามากกว่า
เปิดโอกาส คือเอาง่ายๆ
มูมันเป็นมูมันเป็นเหมือนกับองค์ประกอบร่วมองค์ประกอบร่วมทางอารมณ์จิตวิญญาณความสุข
ครับ อืม
มูส่วนมากจะมีความสุขใครไปไหว้พระไหว้พระพิฆเนศไหว้พญานาคแล้วไม่มีความสุขไม่มีมีความสุข
เออจริง
ทุกทีไปไหว้ก็มีความ
แล้วเขาไม่ไปหรอก
อ่ะอันนี้จริง
สุขทุกทีเนาะ
ใช่ทุกคนมีความ
ทุกครั้งที่เรา
จริง
สุขหมด
ไปเราจะมีความสุข
มีความสุขมาก
เออ
เออ
แล้วเขาก็ไม่ได้ไป
จิตใจเบิกบาน
คดโกงจี้ปล้นใครเขาไม่ได้ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามก็ไม่ได้ผิดศีลนี่หว่า
อืม
ค่ะ
อืม
แล้วทำไมจะทำไม่ได้แต่วันนี้มาบูลลี่กันมาบอกว่าไม่ถูกยังไม่ตื่นนู่นนี่นั่นแล้วก็ทำลายกันใครไปก็โง่อะไรเห็นไหมมัน
ใช่ทำแล้วมีความสุข
อ่า
ทำลายกัน
อืม
เพราะอย่างน้อยอะไปมูนะสมมุติตัวมัมเองไปไหว้พญานาคหนองอย่างน้อยก็ไปช่วยทำให้เศรษฐกิจแถวนั้นเขาดีขึ้น
ชาวบ้านเขาค้าขาย
อ๋อจริง
ชาวบ้านเขาดีขึ้น
ได้
ถามหน่อยวัตถุมงคลมูต่างๆเนี่ยเวลาเขาสร้างเนี่ยเขามีพนักงานไหม
อืมอืมเขามี
โรงงานกล่องต้องทำงานมี
มี
อืมอืม
งานนะโรงงานกระดาษโรงงานโลหะต่างๆเกิดการหมุนเวียนไหม
อ่ะเกิด
อืม
ถ้าไม่ได้พูดถึงมูนะเศรษฐกิจก็หมุนเวียนจตุคามหมุนเวียนตั้งสี่ห้าหมื่นล้าน
อืม
เห็นไหมพอเรามาปิดกั้นปุ๊บไม่เอาปิดกั้นไม่เอางมงายปิดเลยตรงนี้จบแล้วทางโลกเอาไงชีวิตทางโลกคุณก็ไม่มีที่พึ่งขั้นกลางเจอปัญหาอะไรคุณก็เครียดฆ่าตัวตายเครียดไม่มีหนทางเครียดจบมันไม่มีทางเลย
เออ
อืม
เพราะฉะนั้นอาจารย์กำลังคิดรู้สึกว่าโอเคแหละมันเป็นกระแสเหมือนเอาจริงว่า ครั้งหนึ่งจตุคามรามเทพ
ใช่
เคยทำให้จังหวัด นครศรีธรรมราชเนี่ย
นครศรีธรรมราช
และทั้งประเทศเลยนะ
เออทั้งประเทศเลยคึกคืนมากนะ
อืมจริง
อืม
ถ้าตอนหนึ่งจะเหมือนไหมเหมือนพญานาคอะที่ผ่านมา
เอางี้บึงบึงกาฬถ้าไม่มีปู่ลือบึงกาฬที่เป็นประเทศจังหวัดใหม่เนี่ยพัฒนาได้ไหมถามจริง
อืม อ่ะก็ใช่ไง
เออจริง
ถูก
เศรษฐกิจคึกคัก
ถูก
เศรษฐกิจมันสามารถ
เพราะอะไร
วันนี้คือคนไปบึงกาฬแบบว่า
ไปต่อได้
คนไปสร้างหนงสร้างหนังสร้างอะไรก็แบบว่าบึงกาฬเป็นเรื่องประดาวรีสอร์ทดีๆเริ่มมีโรงแรมสี่ดาวห้าดาวเกิดขึ้นแล้ว
เยอะหนาแน่นอะ
ผมถามมดดำหน่อยมดดำทำงานแม้กระทั่งมดดำเป็นลูกของพ่อสุชาติซึ่งมีตระกูลพอจะมีฐานะอยู่บ้างแต่มดดำก็ต้องทำงานถูกต้องไหม
อืม
และทำงานด้วยความเหนื่อยยากและเคยมีปาฏิหาริย์ใน สี่ห้า ปีนี้มาเนี่ย จากการที่เริ่มไปมูสร้าง พระอุปคุตไป
อืม
บึงโขงหลงไปทำอะไรต่างๆมูสารพัดเกี่ยวนาคกับสร้างวัดสร้างอะไรเนี่ย มดดำมีปาฏิหาริย์ทำให้เกิดรายได้แบบแปลกๆอัศจรรย์มากกว่าการประจำมียอมรับไหม
จริง
อ่าเห็นไหมผมรู้นะ
งานพิธีกรมันไม่รวยหรอกค่ะ
อ่าถูกต้อง
งานพิธีกรคือโอเคมันก็คือ
เห็นไหม
พอเลี้ยงชีวิตได้อะ
พอเลี้ยงชีวิตคอยเป็นค่าใช้จ่าย
แต่พอไปทำเนี่ยที่เกิดปรากฏเอาไงก่อนที่เราทำมูไนท์กันแต่ก่อนเนี่ย
ถูก อ่ะ
มดดำตอนที่ทำตอนนู้นเมื่อสี่สิบปีแล้วมดดำเชื่อนาคอย่างตอนนู้นน่ะ
หนูเชื่อเพราะหนูตอนแรกไม่อาจารย์ลักษณ์ให้ยังไม่อยากจะเชื่อเลย
อืม
เออ
อาจารย์ลักษณ์ให้จำได้เลยแหวนวงหนึ่ง
อืม
อ่า
แหวนวงหนึ่งเป็นพญานาคแล้วเป็นทองคำที่เอาเพราะอะไรไหมมันเป็นทองคำ
เป็นทอง
แล้วผมบอกมดดำว่าแล้วสักวันหนึ่งพญานาคจะนำมดดำเข้าสู่ศรัทธาแล้วก็สร้างมงคลในพระพุทธศาสนาเช่นสร้างโบสถ์วิหารแล้วก็จะเกิดปาฏิหาริย์ให้มดดำได้เงินก้อนใหญ่มากกว่างานประจำ
ถูก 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 ถูก
เออ
อืม
และนี่คือคำพูดที่หมอลักษณ์พูดตั้งแต่ตัวเองทำบอกเก้าเล่าสิบนะ
แต่นั้นผ่านมาหลายปีนะแต่ทำอย่างต่อเนื่องเนอะ
เป็นสิบเป็นสิบน็อต
ก่อนมันจะส่งผล
คือตอนนั้นอ่ะเราเชื่ออยู่อย่างเดียวว่าเราเชื่อพระพิฆเนศเราไหว้พระพิฆเนศก็อันนี้คือ
อืม
อืม
เพราะเราเป็นสายศิลปะ
แบบว่าพวก สายศิลปะเราจะไหว้พระพิฆเนศหรืออะไรเงี้ยอาจารย์ลักษณ์จำไม่ได้เลยว่า
ค่ะ
คุณจำไว้นะวันหนึ่งพญานาคจะนำทางชีวิตให้กับคุณนะฉันบอกอาจารย์ พญานาคอะไรจะมาดำนาชีวิตให้กับหนูหนูไหว้พระพิฆเนศอยู่แล้วก็เป็นจริง
แล้วรู้ไหมพญานาคมีสมบัติมีมีความลับคือสมบัติอะไร
อืม
คนบูชาพญานาคจะเกิดสมบัติสองสามสถานหนึ่งคือมีที่ดิน
อ่า
มีที่ดินและมีที่ดินมีราคา
อืม
สองจะเกิดงานแล้วเกิดรายได้แบบบ้าๆบอๆแบบปาฏิหาริย์ซื้อง่ายขายคล่องแบบแปลกๆมดดำมีที่ดินไหม
เออใช่ อืม มี
และมีที่ดินแบบมีมูลค่าล้ำค่ามากๆมีไหม
ก็พอมีบ้างอะค่ะ
มีพอมีหรือมีเยอะ
<laughs> พอมีบ้างอะค่ะ
เยอะ
เรื่องแบบนี้เขาเขาไม่บอกใครครับเก็บเงียบ
เออบอกโอเคโอเค
เงียบเงียบเงียบๆ
ๆ
เอาเหอะ
เหรอ
พอมีกับเขาบ้าง
เอาเหอะสักวันหนึ่งจะรู้จำคำที่ผมพูดนะมดดำจะมีเรื่องของที่ดินอันเป็นสมบัติในแผ่นดินมากเป็นลำดับต้นๆของคนในประเทศคนหนึ่งเลยเอา
ว้ายไม่ คงไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะ
คอยดูกันแล้วกัน
<laughs> อ่า
เป็นที่ล้ำค่าติดน้ำและดินแดนนั้นเป็นดินแดนใหม่
เขามีอยู่แล้ว
ที่ทุกคนจะหนีจากบางที่ไปตรงนั้นแล้วก็จะกลายเป็นความมั่งคั่ง
อ่าเขามี เออ
อืม
แต่ไปตัดต้น
เอาลองดูว่าจริงไหมไม่นานแล้วปิดไม่ได้หรอกปิดไม่ได้ปิดปิดใครก็ไม่ได้
ไปตัดต้นสักเขาหมดไง <laughs> ไม่มีมูลค่า
ถ้าไม่บูชานาคจะมีไหมเรารู้เลยเรามี
เออ
เออใช่แต่อยู่ใกล้นาคด้วยอ่า
ความลับ
จริง
จริง
เออ
ถูก
จริงจริง
จริง
อ่ะเราเชื่อแล้วแหละว่าสุดท้ายแล้วเราก็ต้องมูต่อไปแล้วนะเพื่อความหนึ่งเพื่อความสบายใจ
เพื่อความสุข
เพื่อความสุขแล้วทำอะไรแล้วมันไม่เดือดร้อนใครก็ทำไปเถอะ
เอาจริงคือเรื่องมูเรื่องพญานาคเรื่องอะไรกันแล้วแต่เอานะ วันนี้บั้งไฟพญานาคอะ
โอ้โห
ที่เกิดขึ้นเอง
ทำกันมากี่ปีกี่ชาติแล้ว
คนยังบอกว่ามนุษย์สร้างขึ้นลาวยิงพลุมายิงประทัดมาแต่ความจริงคุณลองคุณลองไปใช้ชีวิตอยู่ตรงริมแม่น้ำโขงสิตัวเองเคยจัดตัวเองเป็นคนที่แบบเพิ่งมาเชื่อเพราะอาจารย์ลักษณ์น่ะเชื่อพญานาคได้สิบปีเนี่ยเองจริงนะ
อืม
เคยเห็นบั้งไฟพญานาคกับตาตัวเองเนี่ยกับตาสองข้างเพิ่งเคยเห็นครั้งเดียวแล้วลูกเดียวด้วย
อืม
ลอยขึ้นมาต่อหน้าต่อตาลูกเดียวตัวเองไปดูที่อ่ะแล้วก็
เหรอ
ลอยขึ้นมาต่อหน้าต่อตาลูกเดียวแล้วก็ไม่เคยเห็นอีกเลย
ตรงที่ของเราเองใช่ไหม
ตรงที่เลย
เออเขาเป็นสัญญาณบอกไง
ตรงตรงบึ้งอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
เคยเห็นแบบ
ลอยใกล้ๆเลย
พี่อย่างเงี้ย
มันจะลอยจากน้ำขึ้นมาเหมือน
อืม
slow motion แล้วก็วุบ
วุบขึ้นไปหายไปเลย
เนี่ย <laughs> อย่างนี้
ในชีวิตเคยเห็นครั้งเดียวอ่ะแล้วก็ไม่เคยเห็นอีกเลย
คือผมไม่อยากให้คนไปเพ่งเล็งว่าปาฏิหาริย์ไม่ปาฏิหาริย์จะเชื่อไม่เชื่อมาขัดแย้งกันเรื่องความเชื่อเอาว่าใครชอบใครเชื่อ ก็ปฏิบัติแต่
ค่ะ
ถูก
อย่าให้เดือดร้อน
อืม
อย่าเสียเงินเสียทองตัวตัวเองลำบาก
ถูก
อ่าใช่ถูกต้อง
อย่าไม่ไปทำงานแล้วรอคอย
อ่าถูกต้อง
ค่ะ
และไปทำเลยเพราะผมทำมาก่อนวัยห้าสิบสี่ทำมาก่อนมดดำทำมาก่อนและมีปาฏิหาริย์จริงมันเป็นความหวังมันเป็นกำลังใจในทางโลกครับ
อืม อืม
อืม
อืม
เอาจริงๆแต่ขนาดเดียวตัวเองทำงานเป็นบ้าเลยนะหมายถึงว่ามูก็มูแต่ถ้าสมมติไปมูนี่คือก็คือก็ต้อง
แต่ทำงานไม่หยุดเหมือนกัน
ก็ไป
ทำงาน
ต้องทำงานด้วย
ด้วยกันก็ต้องทำงานนะ
ต้องทำงานแบบไม่ไม่มีวันหยุดไม่กล้าไปเที่ยว
แล้วมันไม่ได้ส่งผลเพียงแค่ข้ามคืนนะมันใช้เวลาระยะเวลานะ
อืม
และไม่แน่นอน
อืม
มันจะกำกับว่าเกิดเวลานั้นเวลานี้ไม่นอนไม่แน่นอนเดี๋ยวมันจะมาเองมันจะช่วยเอง
คุณต้องหมั่นทำอยู่สม่ำเสมอแหละงานก็
ถูก
ใช
ต้องทำอ่ะศรัทธาก็ต้
ตัว
่
องมีอ่ะทำทุกอย่าง
อาจารย์ตัวอาจารย์เองเกี่ยวพญานาคทำไมอยู่ดีอาจารย์เป็นคนที่ เอาจริงนะวินาทีนั้น พญานาคคือความเชื่อของคนอีสาน
อืม
อาจารย์ลักษณ์เป็นคนที่เชื่อตั้งแต่แรก
คนแรกๆเลยเนาะ
โอ้บ้านอาจารย์ลักษณ์นี่เขาปั้นพญานาคเป็นเป็นคนแรกๆที่แบบเห็นพญานาคไม่ได้
โอ้โหเราทำเราให้คนแกะไม้พญานาคนี่เกือบล้านเลยนะ
อืม
ยิ่งใหญ่เลยล่ะ
แกะไม้อะเคยไปแล้วใช่ไหม
หนูไปมาแล้วคร
แล้วแล้วผมผมไม่เคยโชว์เลยเห็นไหม
ู ไม่เคย
เออผมอยู่เฉพาะบ้านผมนะ
หนูมีโอกาสได้ไปมีบุญมาก
ทำไมอาจารย์ลักษณ์ถึงมีความเชื่อเรื่องพญานาคเกิดขึ้นกับอันนี้อาจารย์ลักษณ์ไม่เคยเล่าให้ใครฟังเป็นยังไงบ้างเรื่องราว
มดดำจำได้ใช่ไหมว่า การไหว้พระเก้าวัดหรือไหว้พระดินแดนพญานาคเนี่ยมันเกิดขึ้นจากคุณยุวดีบุญครองทำรายการบ้านที่ห้า
อืม อ่า เออจำคุณยุได้ไหม
อืมอืมจำได้
อ่า
Media of
ค่ะ
แล้วแกก็เอาอาจารย์มาเป็นโหรหรือหมอดูนำเที่ยวสมัยนั้นมีอาจารย์มีหมอหยองและก็คุณคทาสามคน
Media อ่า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 
ค่ะ
ที่มาของทัวร์ไหว้พระเก้าวัดทัวร์ไหว้พญานาคนี่เลย
อ๋อจุดเริ่มต้นตรงนี้เลย
เมื่อสามสิบปีที่แล้วเพราะฉะนั้นเมื่อเราไปเราก็เลยไปเห็นบางอย่างที่เป็นปาฏิหาริย์
ครับ
ค่ะ
แก่ตาเอาเงี้ยพอไปแล้วเนี่ยมันก็เกิดศรัทธารู้สึกคุ้นเคยเหมือนเคยมาไปตั้งแต่ ปู่ศรีสุโธยังเป็นศาลไม้
ค่ะ
แต่วันหนึ่งเนี่ยเราก็มาเปิดบริษัททัวร์เองแล้วพาทัวร์หกรถบัสเพื่อไปดูพญานาคริมแม่น้ำโขง
อืม อืม
จัดบวงสรวงอย่างดี
อืม
ตั้งแต่หกโมงเย็นเอาเอาเอานางลำจากราชภัฏอุดรไปลำด้วย
อืมอืม
สามทุ่มกันแล้วสี่ทุ่มแล้วไม่ขึ้นสักลูกเดียวเลย
อ้าว
ไม่ใช่ถ้าไปตั้งใจไม่ขึ้น
ไม่ขึ้น
อืม
พอไม่ขึ้นเสร็จเราก็เสียหน้าสิพาทัวร์ไปดูพา
ค่ะ
ครับ
ทัวร์ไปเขาจ่ายเงิน
ค่ะ
เออ
เราก็ให้ลูกทัวร์เดินขึ้นรถเราก็จุดธูปกำหนึ่งแล้วเดินไปริมแม่น้ำโขงแล้วบอกว่าพญานาคไม่มีอยู่จริงหลอกลวงทั้งเพจากนี้ขาดกันแล้วปักธูปปึ๊กที่แม่น้ำโขงแล้วพอเงยหน้าขึ้นมาโอ้โห
เหรอ
มันเป็นเหมือนงูไหลเหมือนเหมือนเหมือนปลาไหลงูแต่ตัวใหญ่เป็นยักษ์เลยนะเป็นใหญ่กว่างูจงอางแล้วมีหัวเป็นหงอนสีแดงสีเขียวโผล่มาแล้วมองเรา
โอ้
อ๋ออาจารย์เห็นอย่างนั้นเลย
เราเห็นคนเดียว
เห็นต่อตาเลยเห็นต่อหน้าต่อตาเลยจึงเชื่อเลย
โอ้ว่ามีจริงแต่เราเห็นคนเดียวลูกทัวร์ไม่เห็น
ว่ามีจริงตั้งแต่บัดนั้น เห็นคน ก็ทุกคนเดินขึ้นไปขึ้นรถไงนั่นคือเหตุแห่งความเชื่อแล้วผมก็ไม่ได้น้อมนำให้คนเชื่อแบบนี้ผมเพราะผมเ
อ๋อ ครับ
อันนี้เป็นเรื่องส่วนตัว
ห็น เรื่องส่วนตัว
ประสบการณ์ใครประสบการณ์มันอ่ะ
อืม
ผมจึงเชื่อแล้วผมก็ไม่เอาความเชื่อนี้ไปมอมเมาใครเพราะผมจึงมาสร้างที่บ้านผมให้มีตู้พญานาคพญานาคไม้แกะนาคต่างๆเพราะผมเชื่อว่าอ๋อท่านมีอยู่
ค่ะ
มันจะเป็นอย่างเงี้ยอย่างมดดำเองก็มีประสบการณ์ที่เจอกับตัวคนที่ศรัทธาในพญานาคมันจะมีประสบการณ์แบบเนี้ย
อ่าค่ะ ใช่ อืม
จะเจอแบบว่าเจอแล้วแบบเล่าไม่ได้ด้วยนะว่า
อืม
เป็นยังไงอ่ะ
เคยเคยแบบว่ามองปุ๊บแบบว่าเห็นแบบว่า เหมือนอะไรอย่างเงี้ยเห็นเลยนะมโนไปด้วยผมว่าวันนั้นไปสารวิก็ใกล้ปุ๊บกลายเป็นไม้ลอยเข้ามาอะไรก็มีนะ
อ๋อ
แล้วหลังจากนั้นเกิดสมบัติ
เออ
เข้าใจคำว่าสมบัติไหม
เข้าใจค่ะ
มันจะเจองานแปลกๆมาโอกาสแปลกๆมาเนี่ย
งานแปลกๆเข้ามาใช่ไหมศึกสิบสองราศีตลาดสดสนามเป้ามูไนท์รายการแล้วก็เกิดอีเวนท์ที่ก่อให้เกิดงานเพิ่มงานต่อแล้วเงินทองไหลมาเทมาแล้วก็ไปเจอสมบัติเก่านู่นนี่นั่นแล้วได้มาง่ายๆแบบนี้แปลกประหลาด
อ่า เงินเยอะๆอ่า คอเซ็นเตอร์ไงคอ
ค่ะ
เออยูยูนี่เออหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ใช่มีหมดเลย
เซ็นเตอร์ <laughs> ยุคแรกๆเลยนั่นแหละ
อ๋อ
มันจะเกิดขึ้นพร้อมๆกับตรงนั้นแล้วมันจะเกิดให้เราอยากได้อะไรเราก็ได้อยากได้รถได้บ้านมันก็จะมายงอัศจรรย์
อืม อืม
อย่างตัวมันเองอะเอาจริงนะคือยังรู้สึกว่าเสียใจนะ
อืม
ที่ตอนนั้นขึ้นไปปุ๊บก็เราเป็นดาราโบราณอะเนาะ
เออ
ยังจำคำพูดเดียวขึ้นไปด้ำนาคา ขออะไรจำได้เลยว่าเขาพูดว่าขออะไรขอสิ
อืม
ก็คือได้ยินตัวเองได้ยินอย่างเงี้ยใครจะได้ยินอะไรไม่รู้นะอาจจะแบบ
อ่า
อ๋อได้ยินกล้องในหูเลยใช่ไหม
กล้องในหัวอยากได้อะไรขอสิตอนที่สมาธิจริง
ตอนที่มีสมาธิดีๆอืม
เราโบราณไง ขอให้กลับมาถ่ายโฆษณาเยอะๆ
เออ
โอ้แล้วนั่นแหละครั้งแรกที่ขึ้นไปกลับมาโฆษณาแน่นเลย
สิบห้าตัว
จริงๆ
ใช่
กี่ตัว
สิบ
จริง
พี่ถ่ายโฆษ
ห้า
จริงๆจุดเปลี่ยนตรงนี้เลย
พี่เอางี้ดีกว่าเสาคือหนูอยู่วงการมาตั้งแต่พี่พี่ลูกเป็นคนทำล้วงลับตับแตกให้นะ
เออรถเราแตก
เนี่ย
จะโมเดลโมเดล
จริงๆตั้งแต่สมัยก่อนกี่สิบปีแล้วไม่เคยมีโฆษณาเลยคือมีโฆษณา เอ เอส หรืออะไรแบบเป็นไปไปไปนิดหน่อยๆ
นิดๆหน่อยๆปีหนึ่งโผล่มาสักตัวสองตัว
แต่แบบปุ๊บไม่อยากจะเชื่อว่าเฮ้ยณตอนนั้น
พอกลับมาจากเขานั้นเกิด
พี่พี่อาจารย์รักยังงงตัวเองว่าตบหน้าตัวเองทุกครั้งที่ไปอ่านเฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงวะมันเป็นไปได้ยังไงวะ
เป็นพยานเป็นพยานชัดเจนจริงๆ
ว่าถ่ายโฆษณาจนแบบว่าถ่ายโฆ
โฆษณาทุกตัวในแฉเป็นพรีเซนเตอร์หมดเลย
เออ
แล้วมาแล้วมาถ่ายตรงนี้ด้วยนะคะเพราะไม่มี
นับเลยมีกี่ตัว
ถึงสิบตัวไหม
คิว
เกิด
สิบห้า
ปีแรกอะเป็นสิบ
เป็นสิบ
แล้วและมีต่อเนื่องมาถึงวันนี้
ห้า
อืมจนถึงวันเนี้ย
ตั้งแต่วันแรกที่ขึ้นถ้ำนาคา
แล้วไม่ขาดเลย
จริง
ไม่ขาดเลยมีทุก
จริง
อืม
ปี
จนวันหนึ่งอ่ะตัวเองมาเจออีกครั้งหนึ่งอ่ะ
คือไม่ใช่ลอยมาในอากาศเห็นไหม
อืม
มันจะมา
มันก็ต้องมาทำงาน
มันมีเหตุและปัจจัยมันมีเหตุและปัจจัยให้มี
ทำงาน แล้วก็แบบอยู่ดีๆปุ๊บก็เริ่มแบบว่า อยู่ดีๆอ่ะก็ถามว่า อย่างเพื่อนเนี่ยก็จะเข้าตลาดหลักทรัพย์หรืออะไรพวกนี้ก็จะเอาหุ้นมาให้อะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะมันก็จะได้เงินที่แบบว่า
แต่แต่ไม่ใช่ทุกคนจะขอได้นะมันต้องอย่างนี้เขามีโอกาสที่จะได้พรี
เออ
จนไปเกิดเป็นบุญสัมพันธ์ไปแล้วจนบุญสัมพันธ์แล้วแล้วมดดำก็ไม่อยู่ทำบุญนะ
เซนเตอร์เพราะมีชื่อเสียง อ่า อืม
ไปสร้างพระอุปคุตไปสร้างวิหารที่
ใช่ใช่ใช่
ทำทุกสิ่ง
ตัวมดดำเอง
ทำ
ทุกอย่าง
คือ
ต่อเขา
อ่ะ
ไงรู้ป่ะ
ได้มาเขาทำต่อ
จนในที่สุดทุกวันนี้คือมันเชื่ออยู่อย่างว่าสมมติเราไปสร้างแล้วอะสร้างไว้แล้วนะสมมติไปสร้างแล้วอย่างน้อยคุณต้องกลับไป
กลับไปไหว้ซะหน่อยปีละครั้ง
คุณต้องกลับไปอย่างน้อยปีละอันนี้คือความเชื่อของตัวเองนะคืออย่างน้อยอย่างช่วงเนี้ยที่ผ่านมาเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยตั้งแต่ตัวแบบว่าตัวเองสำเร็จเริ่มมีเงินอย่างที่ตัวเองต้องการหรืออะไรอย่างเงี้ย ทำไมเราไม่กลับไปบ้างเลยวะ ก็กลับไปพอดีช่วงปุ๊บเขาก็ถึงบอกว่า
กลับไปเนี่ย
อยากให้มาทำไปอีกถ้ำหนึ่ง
อืม
ถ้ำอะไรคะถ้ำสีพรม
โอ้
อาจารย์ต้องไปแต่คือความน่ากลัวคือเขายังเป็นเขตอุทยานอยู่ยัง
อ๋ออุทยาน
ช้าง
เดินเดินเข้า
อยู่มัน
ป่า
มาไม่ได้
อันตรายมีชงมีช้าง
อาจารย์ต้องไปดูงานตรงนั้นจะเชื่อว่าเป็นที่ปฏิบัติเลยแต่ก็
เอาอย่างนี้กลางนครหลวงเวียงจันทร์เนี่ย
เออ
มี พระธาตุหลวงใช่ไหม
ฮะ
ค่ะ
แต่พระธาตุดำที่ขังนาคอ่ะผมเป็นคนเปิดสักราชเอง
อืม
เห็นไหม
อืม
แล้วผมเขียนหนังสือสมบัติพญานาคราชที่อ้างถึงกล่าวถึงมดดำถามหน่อย ตั้งแต่ปีสองร้อยสี่สิบก่อนปีสองร้อยสี่สิบมีใครพูดถึงพญานาคสี่ตระกูลไหม
ไม่มี ไม่มี
ผมคนเดียวเลย
อืม
ขันธปริตวิรูปักโขฉัพพยาปุตตะคันหาโคตมะเอราบทแล้วเขียนหนังสือสมบัติพญานาคราชเกือบพันหน้า
ค่ะ
อืม
เห็นไหมจากองค์ความรู้เพราะเราไม่ต้องการงมงายจึงรู้ว่ามิติของนาคเกิดตั้งแต่งูดิน นะงูต่างๆจนสูงที่สุดเป็นงูเกิดเป็นไข่ถูกต้องไหม
อืม
จนสูงที่สุดจุติเกิดเป็นเทพในจาตุมหาราชิกาชื่อวิรูปักโข
อืม
เพราะฉะนั้นมิตินาคไม่ใช่แค่เดรัจฉานเว้ยตามสุดเดรัจฉานใช่แต่มิติภพของท่านมนุษย์เกิดแค่เป็นในในครรภ์ถูกต้องไหมแต่นาคเกิดเป็นไข่ก็มีเกิดเป็น
อืม
ไปโค
จุติเป็นเทพก็มี
ก็มีอ๋อเหรอ
อย่าไปด่าว่าเป็นเดรัจฉานแต่นี่ไม่รู้จริงอ้าว จตุมหาราชิกาทิศตะวันตกผู้ครอบครองทิศชื่อวิรูปักโขอธิบดีนาคราชใช่หรือไม่
อืม
อืม
แล้วจะบอกว่าจะเป็นเดรัจฉานได้ยังไง
เพราะฉะนั้นเขาก็ไม่ได้เป็นเดรัจฉานอย่างที่บอก
อืม
เดรัจฉานใช่แต่มันมิติต่ำสุดของ
มีหลากหลาย
อ๋อ
นาคไง
เหล่าสายพันธุ์
ก็คือ
มีมิติแห่ง
มันใหญ่
หลายอ่ามีเยอะแยะ
การเกิด มีพันกับสี่สิบเอ็ดชนิด
คือวิรูปักโขอะเทียบ
โอ้
เออ
เท่าท้าวเวสสุวรรณ
อ๋อเหรอคะ
อยู่ชั้นเดียวกันเลย
เพราะว่าอยู่อยู่อยู่ชั้นเดียวกัน
เป็นเทพเลย
อ๋อเหรอ
เป็นเทพอยู่คนละทิศ
เท้า ทิศเหนือเวสสุวรรณ
เนี่ยเนี่ยที่
ทิศใต้ องค์วิรุฬหกเจ้าแห่งครุสัตว์ปีกทิศตะวันออกทัตรสทิศตะวันตกวิรูปักโข
อ๋อ
และมีนาคเพื่อนอีกสามตระกูลฉัพปัญญาปุตตะขันหาโคตมะเอราบท เห็นไหมในพระไตรปิฎกเลย
เขาเขียนไว้เลย
อยู่เลยในพระไตรปิฎกไปค้นดูเลย
หรือแม้ประวัติพุทธประวัติก็จะมีเขียนเกี่ยวกับ
ก็ยังมี
มี
พญานาคอยู่ถูกต้องไหม
เขียนเรื่องของพญานาค
อยู่ชั้นเดียวกับท้าวเวสสุวรรณ
อาจารย์ต้องถามอาจารย์อย่างนี้ว่าปีนี้เป็นปีงูเล็ก
ปีงูเล็กด้วย
งบปีมะเสง
เมื่อปีแล้วเป็นปีมังกรปีนี้เป็นปีงูเล็ก
ใช่
เขาบอกว่าปีงูเล็กถ้ามีโอกาสไปไหว้พญานาคจะดีจริงไหมอาจารย์
ก็จริงดิถ้าปีมะโรงปีมะเสงปีนาคก็ต้องระลึกนึกถึงนาค
อืม
เพราะนั้นการระลึกถึงนาคก็เดินทางไปบูชาสักการะด้วยความระลึกนึกถึงเพราะคนที่ไปที่ไปแล้วด้วยศรัทธานะเอางี้ไอ้คนที่ด่าเนี่ย
อืม
มันไม่ได้ศรัทธาไม่ได้ศรัทธาจริง คนที่เขาศรัทธาทั้งเรื่องบุญเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเขาจะไม่ด่า
อืม
ไอ้คนที่ด่าคือไม่ศรัทธาและหมั่นไส้
อืมอืม
อ่า
เราก็ไม่ว่ากันแต่ประเด็นสำคัญคือไปไหว้และบูชาสักการะมันจะเกิดปรากฏปาฏิหาริย์บางประการลองท้าทายสิว่าข้าพเจ้ามาบูชาสักการะด้วยความเคารพระลึกขออุทิศบุญให้บูชาด้วยอามิสบูชาคือดอกไม้ธูปเทียนและบูชาด้วยบุญกุศลและการปฏิบัติดีในการปฏิบัติสมาธิที่สวดมนต์ไหว้พระธรรมบุญขออุทิศให้พญานาคราชปู่ศรีสุโธปู่ลือกลับไปจงทำมาค้าขึ้นซื้อง่ายขายคล่องเงินทองไหลมาเทมาด้วยเถินลองทำดูสิ
อืม
อืม
เดี๋ยว
ถ้าไม่ดีก็ไม่ต้องไปอีกครั้นั้นก็จบไม่เห็นเดือดร้อน
เออจริง
อ๋อบูชาด้วยบุญที่เราทำที่เราสะสมมาอ่าโอเค
เลยใช่ไหม ถ้าไม่ดีไม่ต้องไป
หรือถึงเวลาจะถึงเวลามันได้ไปมันได้ไปของมันเองอะถูกต้องไหมจ๊ะ
มันจะมีปาฏิหาริย์เพื่อนชวนไปคนพาไปเพราะ
มันจะมีเหตุปัจจัยให้ได้ไปล่ะ
อืม
ฉะนั้นวันนี้เราเลยมาจมกับอะไร งมงายไม่เชื่อ ตกงานไม่มีเงินเฉาเฉาฆ่าตัวตาย ไม่มีงานตกงานเอาไปไหว้เอาปาฏิหาริย์เนี่ยมันยังมีทางออก
แต่แต่อย่างนี้เขาบอกว่าอ่ะอย่างนี้คนอีสานก็ไม่มีคนจนแล้วสิ
มันก็มีคนจนคนรวยมันก็มีนั่นแหละแต่ว่ามันคนบางทีใกล้เกลือกินด่างคนอีสานก็ไม่ได้ไหว้ทุกคนนะ
อืม อ่า อืม
ถูกต้องไหมเขาอยู่กับสิ่งต่างๆเหล่านั้นเขาก็ไม่ได้ไหว้ทุกคน
อืมแต่เขาแค่มีความเชื่อ
ต้องถามคนที่เขาไหว้และมีปาฏิหาริย์สิ
อืม
บางทีจะเอาเป็นเรื่องเป็นประเด็นผมเนี่ยเป็นคนบูชาและมีปาฏิหาริย์
อืม
บูชาพญานาคสี่ตระกูลแล้วผมก็ไม่บูชาแบบหาประโยชน์เลยนะผมบูชาไว้ที่บ้านผม
อืม
ค่ะ
นะ เคยไปแล้วบุกเคยไปมาแล้วเห็นไหมมีทั้งรูปเทวรูปพญานาครูปองค์ใหญ่นั้นจ้างปั้นตั้งสี่ล้าน
บุโกะไปมาแล้ว ค่ะเห็นค่ะ
อืม
อืม
นะแล้วมีเออสี่
สี่ล้านนะ
สี่ล้าน
ล้านแล้วตู้นั้นน่ะไม้ไม้สักทองแกะนั้นนั้นเกือบล้านนะที่ทำอ่ะไม่ได้ให้คนมาไหว้เพื่อเอาเงินคนแต่ชอบ
อืม ก็เลยเก็บไว้ที่บ้าน
อ๋อเป็นศรัทธาส่วนบุคคลเก็บเอาไว้ก็ดูแหวนดิ
เออถูกต้อง
อืม
พงเมื่อก่อนจะเป็นแหวนพญานาคเนอะ
นี่คือสมบัติจากพญานาคอาจารย์บอก
กำลงกำไร เมื่อก่อนแหวนพญานาคองค์เริ่มเลย
ใช่ อยากเห็นสมบัติพญานาคนี่แหละคือสมบัติพญานาคเราชอบ
อืม
คนบูชานาคมักจะมีสมบัติ
อ่าจริง
อืม
ไม่ขัดไม่ขัดสนหรอก
สนับสนุนโดย มียูสุคอลลาเจน มีคอลลาเจนไตรเปปไทด์ type ทูคอลลาเจน และวิตามินซี